สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทั้งหลาย ทุกๆคนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนรักเพื่อนแค้นเพื่อนแสน ซนหมูหมาเป็ดไก่เออเอาสวัสดีหมดเลยแม่อ๊อดเจแปนเด้อจ้าแม่อ๊อด in Japan <laughs> อันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะเอาไปภาษาโคราชเรื่อง <laughs> ก็เป็นสาวโคราชเนาะ นี่นะคะก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะนี่แหละค่ะครอบครัวแม่ออดก็จะมาบ้าน คุณย่าค่ะมาอืม เป็นปกตินะคะเราก็ไปสุสานเอาดอกไม้ไปไหว้ค่ะเป็นวันสำคัญของเขาแหละจักวัดอีหยังดอกอ่านบ่ออกเป็นภาษาคันจิ <laughs> อย่าไปหู้หลายค่ะหู้หลายแต่คงสิบ่เหลือความเป็นไทยอาล่ะลูกฉันก็ละเลงนะคะพอเสร็จกิจการไปสุสานแล้วก็มาเข้าครัวค่ะเออแม่เบ่งพลังใส่แม่ย่าค่ะไม่มีอะไรอารักบอกรักกันค่ะแอบบอกรักจ้า ก็เตรียมอาหารการกินช่วยกันค่ะอาหารก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้เกี๊ยวซ่าแล้วก็ไข่นกกระทาชุบแป้งทอดจ้าก็ซื้อมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากมีคนโชว์ตูดโชว์แต่เต้นโชว์ดองดองดังแดงนะคะ นั่นนะคะวันหยุดก็ไม่มีอะไรมากอ่ะกินกันแล้ววันนี้มีคุณย่า ใหญ่มาเยี่ยมนะคะ เป็นพี่สาวของคุณย่าค่ะไปพาไปชมดอกซากุระ เสร็จสรรพภารกิจในบ้านแล้วก็ออกมาชมดอกซากุระค่ะที่นี่เขาเรียกว่า ชุมชนโคกาเนะเอกินะคะก็จะเป็นเมืองชิโมสเกะนะคะ โตชิกิค่ะ ก็ใกล้ๆกันกับโคกาชินี่แหละค่ะติดติดกันโอยาม่าโคกาชินะคะ อิบารากิโตชิกิค่ะตรงโซนนี้ก็จะเป็นสวนกว้างนะคะ ซากุระญี่ปุ่นนะคะมันก็จะบานไล่กันเป็นสายพันธุ์ไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ชิดาเระ ซากุระนะคะมันจะเป็นย้อยๆค่ะมีสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ แม่ออดก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะมันมีหลายสายพันธุ์มากๆซากุระญี่ปุ่น ก็จะจำได้แต่ที่ตัวเองชอบและที่บานให้เห็นบ่อยๆคนก็ต่อแถวเรียงกันซื้อมันทอดนะคะมันทอดไอ้ที่โอ่งๆนั่นคือถังขยะนะคะ สวยงามนะคะไม่มีกลิ่นหอมนะคะซากุระไม่มีกลิ่นเลย อันนี้ก็จะเป็นหญ้า ไม่ใช่สิต้นสนนะเข้ามาพันๆเป็นก้อนๆนี่ก็เป็นร้านโซบะนะคะแม่ก็ไปถ่ายเห็นมันสวยดีข้างในหลังคานั้นเป็นฟางนะคะแต่ข้างนอกข้างบนนั้นมุงหลังคาธรรมดาเออก็จะเป็นสไตล์ไปอีกคนละแบบ นี่ก็เป็นร้านกาแฟไอศครีมซึ่งกะว่าจะไปต่อแถวซื้อโอโบเอาดอกคนเยอะเกินไป ก็เดินชมกันไปค่ะ บรรยากาศก็อึมครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ก็จะตกหลังจากนี้ก็ตกอาทิตย์หนึ่งค่ะ ใครไปชมซากุระช่วงนี้ก็กางร่มชมเอาละ นี่ก็ลูกสาวสองสองของแม่ค่ะ น้องคารินน้องคณานะคะ อันนี้ก็เป็นดอกช่วงนี้กำลังบานค่ะ ดอก มุคุเรนนะคะ ชื่อเพิ่น เด็กหญิงไปดูเด็กชายตัก แมลงในน้ำนะคะ สาวๆเยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้ ดอกซากุระบาน ใครอยากเห็นสาวญี่ปุ่นนะคะ ไปชมช่วงนี้เด้อ ทั้งซากุระทั้งคนนั่นแหละ เยอะแยะไปหมด <laughs> นี่ก็เป็นดอกยูกินะคะ ดอกเล็กๆค่ะ หอม หอมหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าๆนะคะ เป็นป่าให้เราเดินออกกำลังกายค่ะ มีสะพานแล้วก็มีปลา ก็เป็นดอกไม้ป่าทั่วไปนะคะ บานกันสามัคคีกันบานมาก ดอกมงดอกไม้ นี่ก็อีกพันหนึ่งนะคะ ไม่รู้ชื่อค่ะ ถ้าเขาไม่ปิดป้ายไว้แม่ออสก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ค่ะ ตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น ดอกซากุระอีกสายพันธุ์หนึ่ง อุซุซุมิซากุระนะคะ สีชมพูค่ะ ต้นซากุระพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่แล้วก็สวยอายุยืนค่ะ เป็นซากุระที่อายุยืนแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ สายพันธุ์นี้ ช่อหนึ่งจะมีหลายดอกมากๆ และก็ดอกเล็กๆนะคะ
ใส่กระโปรงให้แล้วนะเนี่ย ก็ยังปีนป่ายกันอยู่ จะเป็นผู้หญิงสวยๆให้หน่อยก็ไม่ได้ ใส่ชุดอย่างสวยดูใส่ชุดพี่ ก็กระโดดปีนเออไป <laughs> ฮาริราบุนาย なんか自分でやった方があれかもしれないね。だって
ส่วนซากุระต้นนี้ก็ ชิดาเระซากุระนะคะ ก็คือซากุระย้อยนั่นเองค่ะ คือย้อยจนจะหลดพื้นจนได้ตัดกิ่งข้างล่างออกนะคะ นางไม่มีการชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะซากุระนี้นางจะย้อยลงมาอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นเหมือนอุโมงค์เลยนะคะ ต้องมาอยากให้ทุกท่านมาเห็นเองมากๆ ชิดาเระซากุระ คือชอบที่สุดในหัวใจเลยค่ะแม่ออด
อือ โอ้ยลูกอีฉันเก่งมาก ไอซากุระย้อยค่ะ นางก็กินน้ำแข็งใสชมซากุระย้อย
あ、また電気だよ。
นี่ก็เป็นเกมตู้จับฉลากค่ะ ได้เบอร์อะไรเราก็ไปหยิบเอาของเล่นนะคะ
はい、よんばん。あ、人形もあるかな。ボールボール今日人形。ボールです。เอาลูกบอลตายแล้วลูกฉันยังเป็นอนุบาลอยู่
ชิดาเระซากุระสีชมพูค่ะ อุซุซึมิซากุระ มันก็จะเป็นต้นใหญ่อายุประมาณสามร้อยปีแล้วนะคะ มีทั้งหมดสี่ต้น ดอกมันก็จะเล็กๆ เป็นพุ่ม ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทองความสุขนะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย